สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAMHASARA นะครับ สำหรับสาระดีๆวันนี้นะครับเรามา bypass iPhone กันนะครับ ซึ่งสามารถใส่ SIM ได้นะครับ ค่าเครดิตก็ไม่แพงนะทุกคนนะครับตามผมไปดูเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นี่นะครับผมมีเครื่องนะครับที่แตก ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ผ่านสมรภูมิมานิดนึงนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่จะมาเปลี่ยนนะครับ มีฝาหลังมีแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยทุกคนนะแตกลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ หน้าจอนะครับทุกคน นะครับ หลังซ่อมเสร็จนะครับเรามาลุ้นกันว่าจะ ติดหน้าไหนนะครับ ก่อนอื่นนะทุกคน เรามาแกะ เครื่องออกก่อนนะครับ ซึ่งผมแกะแล้วนะทุกคนนะ ซึ่งแบตเตอรี่มันบวมนะทุกคนนะผมก็เลยแกะแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นะครับ กลัวหน้าจอมันแตกไปกว่าเดิมนะครับทุกคน แต่สิ่งที่ผมกลัวก็ ไม่ทันแล้วทุกคน หน้าจอเสียแล้วนะครับ โอเคนะครับเราใช้ไขควง3แฉกนะครับ แกะ ตรงนี้ออกมาเลยนะครับ ซึ่งเป็นที่ครอบแพรนะครับทุกคนนะครับเราก็แกะสายแพรออกให้ครบนะครับส่วนแพรจุดนี้จะเป็นแพรจอนะทุกคนนะ นี่นะครับ จากนั้นเราก็มาแกะแพร ของกล้องออกนะครับแล้วก็แพรส่วนต่างๆนะครับ กล้อง 2D นะทุกคนนะสแกนใบหน้านะทุกคนคือกล้องตัวนี้นะครับ จากนั้นเรามาแกะ แพรกล้องหลังออกนะครับ แล้วก็ไขน็อต3ตัวนี้ออกนะครับ เป็นไขควงแฉกนะครับ ก่อนอื่นนะทุกคนนะแกะออกจากตรงไหนควรเก็บไว้ที่เดิมนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะอย่าไปสลับ นะครับ สำหรับน็อตนะทุกคนโอเค นี่นะครับเมนบอร์ดของ iPhone นะครับ มีประมาณนี้นะทุกคน จากนั้นฝาหลังที่ใช้ได้นะครับทุกคน มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็นำเมนบอร์ดกลับไปที่เดิมนะครับ เพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมไม่ ลอก ฝาหลังออกแล้วก็เปลี่ยนจะได้ง่ายกว่านะครับเปลี่ยนฝาหลังนี่ประมาณ3ชั่วโมงนะทุกคนนะ ค่อยๆแกะเนี่ยนะครับ น็อตแกะออกจากตรงไหนใส่กลับไปที่เดิมนะทุกคนนะ ห้ามสลับกันนะทุกคนนะ แล้วนำกล้องเรากลับมาที่เดิมนะทุกคน คงต้องย้ำนะทุกคนนะการแกะน็อต iPhone แกะออกจากที่ไหนก็ควรจะเอาน็อตตัวเดิมกลับเข้าไปที่นั่นนะทุกคนนะ ห้ามสลับตำแหน่งนะครับเพราะว่าน็อตเขาไม่เท่ากันนะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไม่เท่ากันนะทุกคน โอเคนำจอที่ใช้ได้นะครับ มาใส่เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ฝาครอบ สายแพรนะครับ ไขควงตัวเดิมนะครับ3แฉกนะทุกคนนะ เรามาลองเทสเปิดเครื่องกันนะครับ ว่าเขาจะติดหน้า อะไรนะครับ ถ้าติดหน้าไหนเราก็จะไปบายพาสหน้านั้นกันนะครับ ติดหน้า passcode นะทุกคนนะ ถ้าหน้านี้นะครับก็จะค่าปลดล็อกถูกมากนะทุกคนนะครับ นี่นะครับ passcode แบบนี้นะทุกคน โอเคนะครับ เราก็มาประกอบจอเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆจะติดกาวนะครับก่อนก็ได้นะทุกคนนะ สำหรับตัวที่ผม test นี้ผมจะยังไม่ใส่กาวนะทุกคนนะครับ โอเคประกบจอเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ จอก็จะลายสวยหน่อยนะทุกคนนะ โอเคนำน็อตกลับไปเหมือนเดิมนะทุกคน นะครับก่อนอื่นนะครับเรา ไปเช็ค iCloud กันก่อนนะทุกคนนะ ว่าเครื่องเราติด iCloud ไหมหรือว่าติดแค่ Passcode เฉยๆนะครับ วิธีเช็คก็เข้ามาที่ iUnlocker นี้นะทุกคนนะ .com นะครับ แล้วก็มาเช็คหน้า นี้นะครับ iCloud กันนะครับ แล้วก็พิมพ์เลข IMEI ของเราเข้าไปนะทุกคนนะ นี่นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดว่า iPhone อะไรนะครับ เลข IMEI ของเรานะครับทุกคนโอเคนี่ส่วนสำคัญครับไฟล์ My iPhone นี้นะครับทุกคน ถ้าเป็น on อย่างนี้ก็คือติด iCloud นะทุกคนนะ แต่ถ้าเป็น off นะครับ จะไม่ติด iCloud นะทุกคนนะเราสามารถล้างเครื่องได้เลยนะครับ โอเคนะครับเรามาดูวิธี bypass กันเลยนะทุกคนนะ ครับ แบบสามารถใส่ SIM ได้นะทุกคนนะ โอเคก่อนอื่นเรามาลงทะเบียนกันก่อนนะครับ ผ่านเว็บไซต์นี้นะครับทุกคน นี่เพื่อนๆก็สามารถ กดตรง Register ECID ได้เลยนะทุกคนนะ มี User Password แล้วนะครับเพื่อนๆจะเข้ามา หน้าจอตรงนี้ที่ผมพาทำนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะกดตรงนั้นเลยก็ได้นะครับทุกคน นะครับ ก็หน้าเดียวกันนะทุกคนนะ ครับเพื่อนๆมากดที่ Register ECID นะทุกคนนะ ครับ แล้วก็ใส่เลข ECID เครื่องของเรานะครับเพื่อนๆจะถามว่าเอามาจากไหนนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ เราก็เลือก iPhone ของเรานะครับจากนั้นเลือกนะครับ Passcode นะครับ No Jailbreak Device นะครับทุกคน แอปนี้สามารถง่ายๆมากนะทุกคนนะไม่ต้อง jailbreak นะทุกคนนะ แล้วก็ใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วกด continue to payment นะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับเลขบัตร เครดิตของเรานะครับเบอร์โทรกรอกรายละเอียดของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กด continue in THB นะครับ ต้องขออภัยนะทุกคนนะ ไม่สามารถให้ดูรายละเอียดของ บัตรเครดิตของผมได้นะทุกคน เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะลงทะเบียนได้แล้วนะครับนี่ ของเรานี่อยู่ข้างบนนี่นะนี่ เรากลับมาหน้าโปรแกรมของเราครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทุกคน ไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มานะ โอเคนะครับ เรามาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ เข้าสู่ DFU Mode นะครับ ให้กดปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power ค้างไว้นะครับ เครื่องดับกดปุ่มลดเสียงครับ 1 2 3 4 วางปุ่ม power ครับ ยังค้างปุ่มลดเสียงอยู่นับไปอีก10นะครับ ถึง10แล้วปล่อยมือครับ โอเคนะครับ นี่เลข ECID ของเราจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ เราก็กดคัดลอกตรงนี้นะครับ ไปวางในช่องลงทะเบียนได้เลยนะครับ เราติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กด Boot Device จากนั้นรอเครื่องทำงานนะครับ นะครับเราก็รอเครื่อง ดาวน์โหลดสักครู่นะทุกคนนะ จะใช้เวลาแล้วแต่อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ช้าหรือเร็วนะ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะวิ่งต่อนะครับ ขั้นตอนนี้นะทุกคนเป็นการ backup นะครับ หน้า Activate นะครับทุกคนนะครับกดโอเคครับ แล้วเรามากดที่เช็ค SSH นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วมากดที่ Backup Activation นะครับ โอเค backup เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้น กดโอเคครับ เราไปล้างเครื่องกันนะครับ หลังจากที่เราทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ รอเครื่อง iPhone บูตขึ้นมานะครับ วิธีล้างเครื่องก็จะมีวิธี 2 วิธีนะทุกคนนะ ใช้ 3U Tool หรือว่าใช้โปรแกรมนี้ก็ได้นะครับ เรามาดูขั้นตอนการใช้ 3U Tool กันก่อนนะครับทุกคน วิธีนี้จะชัวร์นะครับ ผมแนะนำใช้วิธีล้างวิธีนี้ล้างนะทุกคนนะ ครับ กด iOS ของเราที่เป็นล่าสุดนะครับ และกดดาวน์โหลดนะทุกคน นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ กดที่ Quick Flash Mode นะครับทุกคน แล้วก็กด Flash นะครับ กด Flash นะครับ แล้วรอเครื่องทำงานนะทุกคนนะ โอเค เรามาดูวิธีใช้ โปรแกรม Bypass ล้างนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่วิธีนี้ไม่แนะนำนะครับ อาจจะติดปัญหาได้ ต้องกลับมาใช้ 3U Tool เหมือนเดิมนะครับ เราเข้าสู่ DFU Mode อีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องดับกดปุ่มลดเสียงครับ เข้าสู่ DFU Mode เรียบร้อยแล้ว กด Factory Reset นะครับ และ Erase นะครับ กดตอบ Yes นะครับ ก็เป็นวิธีการล้างเครื่องได้เหมือนกันนะครับ แต่วิธีนี้ไม่แนะนำนะทุกคนนะ อาจจะติดปัญหาแต่บางเครื่องก็ไม่เป็นไรครับ ก็สามารถ ทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าติดปัญหานะครับ ถ้าทำวิธีนี้ถ้าติดปัญหาก็ไปใช้ 3U Tool ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนะ โอเค กดโอเคครับ นะครับ จากนั้นรอเครื่องบูตขึ้นมานะครับทุกคน นะครับ รอเครื่องบูตขึ้นมาสักครู่นะทุกคน รอ iPhone เราบูตขึ้นมานะครับ เขากำลังทำการล้างอยู่นะครับทุกคน รอเครื่องทำงานสักครู่นะครับ ผมต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน วิธีนี้ก็ทำตามผมนี้ก็ได้นะครับ วิธีล้างเครื่องนะครับ หรือจะใช้ 3U-Tool ก็ได้นะครับทุกคน ก็จะชัวร์กว่านะ ผมต้องแนะนำอย่างนี้เลยนะครับ 3U-Tool ล้างนะครับ แล้วเราค่อยไปหน้า Restore นะครับเรามา Restore Activation กันนะครับ เข้าสู่ DFU Mode อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power ค้างไว้นะครับ เครื่องดับกดปุ่มลดเสียงครับ นับ1ถึง4ปล่อยมือจากปุ่ม power ครับ ยังค้างปุ่มลดเสียงอยู่นับ1ถึง10นับ1ถึง10แล้วปล่อยครับนะครับ แล้วเรามาที่ Boot Device อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเป็นการ Restore Activate นะครับ โอเค กดโอเคนะครับทุกคน แล้วก็มากดเช็ค SSH นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ แล้วมาคลิกที่ Restore Activate นะครับ หรือว่า Restore Activation นะครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน กดโอเคไปนะครับ รอเครื่องบูตขึ้นมานะครับทุกคนเรียบร้อยครับทุกคนโอเค เรามาเทสซิมกันทุกคน ว่าจะสามารถใช้ซิมได้ไหมนะครับสัญญาณขึ้นเรียบร้อยครับทุกคน นี่นะครับ 4G นะทุกคนนะ สัญญาณมาเต็มนะครับ เป็นเครือข่ายของ AIS นะครับทุกคน เรามาลองเทสกันนะครับ ว่าจะสามารถโทรออกได้ไหมนะครับ โทรไปที่ศูนย์เลยดีกว่านะครับ 1175 นะครับ ศูนย์ AIS นะครับ
AIS Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ
โอเคครับ
For other languages,
สามารถโทรออกได้นะครับ
press
เรามาลองเทสอินเทอร์เน็ตกันนะครับ ผมจะลองเปิด YouTube นะครับทุกคน ลองเข้าใหม่เลยดีกว่านะครับ
When I first got into the water the other day, I thought I saw my friend.
โอเคครับอินเทอร์เน็ตมานะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าที่เราใส่ซิมเข้าไปนะครับ หน้าเกี่ยวกับนะครับนี่นะครับเครือข่าย AIS นะครับ ความจุรายละเอียดนะครับ นี่ไม่จำกัดซิมนะครับ เราก็สามารถใส่ Apple ID ของเรานะครับ สามารถโหลดแอปโหลดอะไรได้ ปกติเลยนะครับทุกคน แล้วก็สามารถอัปเดตผ่าน 3U Tool นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีอัปเดตให้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน เผื่อมีคลิปอะไรดีๆ เราจะมานำเสนอกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ